มีเรื่องราวมากมายที่ใครต่อใครต้องพูดถึง เมืองไทย สยามเมืองยิ้ม ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ พืชพันธุ์และอาหาร
แล้วก็ล้างแล้วก็กินสดๆเลย
น้ำใจ ไมตรีจิต ของคนไทย คุณต้องออกไปพบ คุณต้องออกไปสัมผัส กับสิ่งที่สวยงามของเมืองไทย ในวัฒนธรรม วิถีชีวิต อีกมากมาย ของคนไทยที่พร้อมให้คุณได้เรียนรู้ ความอุดมสมบูรณ์ และความสวยงามของธรรมชาติ สิ่งที่ดีที่เราไม่ควรพลาด และที่ท่องเที่ยวใหม่อีกมากมาย ที่คุณต้องไปลอง คำว่าสิ้นสุดของนักเดินทางคงไม่มี ถ้าคุณอยากเห็น อยากพบ อยากสัมผัส คุณต้องออกไป สิ่งที่คุณควรบอกต่อ ให้คนอื่นได้รู้ว่า เมืองไทยมีอยู่ เมืองไทยมีดี ชีวิต ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ และการพึ่งพาอาศัยกัน ของคน สัตว์ และธรรมชาติ ทุกผืนแผ่นดินไทย มีเรื่องราวมากมายให้คุณได้ค้นหา ประเทศไทยยังมีที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่คุณต้องห้ามพลาด